ตอนนี้เอาจริง แปดสิบ เส้นทาง มันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเส้นทาง
เราจะเน้นการส่งอาหารพวกอาหารย่านต่างๆส่งให้กับพื้นที่ที่อยู่ห่างแพงกว่าหน้าร้าน ยี่สิบ บาท
ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกคือด้วยไอเดียเนี้ยก็จะมีคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ get ไม่ work สั่ง Grab มันก็ง่ายกว่าทำไมต้องมารอ Pokpok ด้วยส่วนหนึ่งธุรกิจเราก็ยังไม่นิ่งด้วยก็คือแบบเปิดมาเส้นหนึ่งเนี้ยมันก็จะแบบต้องมานั่งลุ้นทุกวันวันนี้จะขายได้มีวันที่ขายไม่ได้เนี่ยพวกผมต้องซื้อกันเองอ่ะเพื่อให้เขาอยู่ได้ไงความจริงใจสำคัญมากๆเราบวกชัดเจน ก่อนหน้านี้ผมทำสตาร์ทอัพตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลิลูน่าช่วงนั้นเป็นช่วงของโควิดพอดีคือธุรกิจได้รับผลกระทบจากโควิดกลายเป็นว่ามันถูกล็อกดาวน์เนี่ยแล้วเราก็อยู่บ้านเฉยๆทีเนี้ยการที่ผมเนี่ยไม่เคยสั่ง food delivery มาก่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยมันต้องสั่งครับเลยมาเห็น pain point ว่าเฮ้ยทำไม food delivery เนี่ยราคามาถึงค่อนข้างสูงพอเราไปศึกษาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีแพลตฟอร์มจะมีไรเดอร์จะมีลูกค้าแล้วก็จะมีตัวร้านค้ามันแทบจะยังไม่มีใคร win เลยคือแพลตฟอร์มขาดทุนใช่ไหมครับไรเดอร์เนี่ยช่วงหลังก็ไม่ได้ happy แล้วร้านอาหารก็จะบ่นว่าค่า จี พี สูงก็กระทบมาถึงลูกค้าด้วยที่จะต้องจ่ายแพงโอเคมันน่าจะมีโมเดลธุรกิจอื่นที่มันดีกว่านี้ครับก็เลยคิดได้ออกมาเป็น Pokpok ครับ
เราก็เป็นเหมือนเป็น delivery platform แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือเราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยปริมาณมากพร้อมๆกัน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ส่งลูกค้าที่บ้านใช่ไหมครับลูกค้าสั่งมาหนึ่งถุงเขาจะไปส่งเลยแต่ของเราจะเหมือนเป็นเส้นทางครับเช่นลูกค้าที่อยู่เส้นสุขุมวิทบางนามีอยู่สิบคอนโดยี่สิบคอนโดเราก็จะส่งกลุ่มเนี้ยครับเป็นเวลาประจำก็ทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งเราถูกคือเราก็ไม่ไม่เก็บค่าส่งให้ลูกค้าครับเราจะเน้นการส่งอาหารพวกอาหารย่านต่างๆพวกอาหารจากเยาวราชสตรีทฟู้ดเยาวราชอาหารจากพวกมิชลินไกด์หรือว่าเสาชิงช้าร้านดังต่างๆเนี่ยพวกนี้เราจะรวบรวมร้านพวกนั้นครับมาส่งให้กับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลหน่อยอย่างเช่นแบบมาส่งที่บางนาระยะทางยี่สิบโลสามสิบโลโดยที่ไม่เก็บค่าส่ง
ฝั่ง food delivery โดยทั่วไปเนี่ยเราจะสั่งได้ในระยะประมาณ สามถึงห้า กิโลแล้วกันมันก็จะได้แต่ร้านเดิมๆเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอีกหนึ่ง pain point เลยคือถ้าพี่อยู่บ้านปุ๊บสั่งกะเพราเนี่ยก็จะมีร้านใกล้ๆแต่ราคาก็เกือบร้อยแต่ว่า Pokpok สามารถสั่งกะเพราเจ้าดังจากในกรุงเทพเลยที่เป็นตำนานเนี่ยในราคาเดียวกันอันนี้ครับคือจุดเด่นของ Pokpok จริงๆ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆราคาที่แพงกว่าหน้าร้านยี่สิบบาทเนี่ยก็เทียบเท่ากับ Delivery เจ้าอื่นๆด้วยเราไม่ได้แพงกว่าเลยครับ
ผมจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกเรามองว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหน Pokpok ไม่สามารถส่งได้ทุกคนต้องส่งในกลุ่มใหญ่ๆเช่นกลุ่มคอนโดกลุ่มหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเราจะเข้าถึงคนกลุ่มนี้ยังไงผมก็อยู่คอนโดเหมือนกันมันจะมีไลน์กลุ่มคอนโดครับพยายามหาทางเข้ากลุ่มนี้ให้ได้ช่วงแรกก็จะประกาศใน Facebook ตัวเองเลยว่าเพื่อนๆครับเราทำแบบนี้อยู่เออใครมีไลน์กลุ่มคอนโดขอหน่อยก็จะได้มาสักประมาณ สี่ห้า คอนโดอ่ะเราก็เริ่มขายแค่ สี่ห้า คอนโดนั่นแหละแต่กลายว่ามันขายได้ตอบโจทย์ลูกค้าช่วงแรกก็จะมีวิธีการขยายคือลูกค้าเนี่ยครับบอกต่อ พอลูกค้าเขาอยู่คอนโดนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์กลับไปอยู่อีกคอนโดนึงเราก็โอเคได้พี่เดี๋ยวผมไปส่งแต่ว่าขอไล่กลุ่มคอนโดหน่อยได้ไหมเราก็จะเริ่มขยายขยายจากนี้แล้วก็มีช่วงที่สองครับก็คือมีเจนเขาเข้ามาช่วย
วิธีที่ผมใช้ตอนนั้นน่ะก็คือการติดต่อที่นิติคอนโดหมู่บ้านนะส่วนส่วนใหญ่จริงไม่ได้ผลนะครับตอนหลังผมก็ลองเข้าหาทางร้านอาหารจะลองไปคุยกับเขาว่ามี contact ติดต่อแบบลูกบ้านหรือว่าเข้าไปขายอาหารในหมู่บ้านบ้างไหมผมก็จะมีเครือข่ายตรงนี้พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตอนหลังอ่ะเราก็จะมีรับนักศึกษาฝึกงานเข้ามา train เขาสอนเรื่อง marketing ให้เขาแบบช่วยในการหาแบบกลุ่มไลน์หาวิธีการในการสเกลวิธีการอื่นๆ
ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกคือด้วยไอเดียเนี้ยก็จะมีคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า ไม่ get ไม่ work สั่ง Grab มันก็ง่ายกว่าทำไมต้องมารอ Pokpok ด้วยเรามีแอปนะแต่ว่า เออมันไม่ได้ตอบโจทย์เราอะลูกค้าเราไม่ได้ใช้แบบนี้เราไม่ได้มีพนักงานประจำที่จะมาส่งของเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง convince เขาให้เขามาร่วมกับเราซึ่งตอนที่ยังไม่มีใครรู้จัก Pokpok ส่วนหนึ่งธุรกิจเราก็ยังไม่นิ่งด้วยก็คือแบบเปิดมาเส้นหนึ่งเนี้ยมันก็จะแบบต้องมานั่งลุ้นทุกวันวันนี้จะขายได้มีวันที่ขายไม่ได้เนี่ยพวกผมต้องซื้อกันเองอะ เพื่อให้เขาอยู่ได้ไงเราก็จะมานั่ง search เลยว่าร้านดังย่านต่างๆโอเคพอมีเยาวราชปุ๊บมีร้านอะไรน่ากินบ้างคำว่าน่ากินคือมันก็จะมี choice ด้วยว่าเราจะรับมาหรือไม่รับเรื่องของราคาเพราะว่าเราอยากให้ Pokpok เนี่ยขายได้ทุกวันก็คือหนึ่งต้องไม่เกินร้อยจริงๆเกินร้อยได้แต่ว่ามันต้องมีร้านหนึ่งอ่ะที่ไม่เกินร้อยครับไปส่งเขาทุกวันสองเรื่องของเวลารับส่งบางร้านเนี่ยเขาเปิดเย็นเราก็จะรับไม่ได้ด้วย แล้วก็สามก็เรื่องของอาหารก็เราต้องรู้กลุ่มลูกค้าของเราว่าทานอาหารประมาณไหนก็ตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มกลางคนสูงสูงวัยเยอะครับ
มีบางพื้นที่อย่างเช่นเราไปเปิดตรงมอเกษตรเปิดตรงมอธรรมศาสตร์มอรังสิตเราจะเจอกลุ่มลูกค้าอีกแบบเป็นนักศึกษาเราก็ต้องทำการเปลี่ยนบ้างต้องหาของหวานอาหารตามเทรนด์อย่างที่นายบอกว่าอาหารจาก TikTok อะไรเงี้ยครับไปส่ง
มันคือบริการโดยทั่วไปแต่ถ้าให้พูดคือความจริงใจสำคัญมากๆเราเห็นโอกาสเยอะคือเส้นที่ขายดีของบาง partner ก็มาบอกว่านายขึ้นราคาเถอะเออเพราะว่าจากเยาวราชเนี้ยไปส่งลำลูกกาอย่างเงี้ยระยะทางสามสิบกิโลบวกจากหน้าร้านแค่ยี่สิบบาทเองเราส่งได้เพราะว่ามันมีปริมาณเยอะถ้าพี่ไปบวกแบบเขาไม่แม่งขายแพงผมก็เลยบอกว่าโอเคมีความจริงใจให้กับลูกค้าเลยพี่ เราบวกชัดเจนถ้าใครไม่ทำตามนี้อันนี้ถือว่าผิดร้ายแรงของผมผมเอาออกเลยทุกอย่างมันมีผิดพลาดได้เช่นรถติดไม่ใช่ข้ออ้างโอเคมันคือสาเหตุได้พี่วันนี้รถมันติดจริงๆผมขอโทษแต่ว่าแบบนี้มันขอโทษไม่ได้ไงพี่คือคำว่าขอโทษลูกค้าเขาหิวเขารออ่ะเราต้องมีอะไรให้เขาถ้าส่งช้าอย่างเงี้ยให้เขาฟรีเลยมื้อนั้นก็ขาดทุนวันนั้นไงแต่ว่าคุณก็จะได้คืนในวันถัดไปแต่ถ้าคุณไม่ให้วันนั้นปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็หายไปเลยและลูกค้าเขาสั่งกับเราแทบทุกวันผมก็เลยบอกพี่บางครั้งพี่ยอมไปเถอะแล้วก็เวลาที่เราลงเมนูตามไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ผมโดยตรงเลยลูกค้าจะได้โทรมาเพราะฉะนั้นผมจะรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเราเพิ่งทำเรื่องของแบบสอบถามขึ้นมาครับว่า มีอะไรบ้างที่ PokPok ต้องปรับปรุงอะไรดีอะไรไม่ดีบ้าง
โดยภาพรวมก็ได้มีเรื่องราคาครับก็คือบางครั้งที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องบริการเราว่าเราราคาเท่าแพลตฟอร์มอื่นนะแต่จุดเด่นเราคือเราไม่มีค่าส่งไปด้วยแต่เขาจะมองว่าเฮ้ยเราแบบคุณก็บวกไปแล้วยี่สิบบาทอันเนี้ยมันมันแพงเกินไปเออแต่เราก็ต้องมีต้นทุนที่มันก็ต้องต้องต้องบวกขึ้นมาอยู่แล้วเราไม่สามารถที่แบบฟรีทุกอย่างได้จริงๆเออซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้มันเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วหรือว่าอาจอย่างบางมุมว่ามีเรื่องของ
ใช่
partner บริการไม่ดี partner ส่งช้าส่ง late
สำหรับ partner บางคนด้วยว่าลูกค้าบางท่านเนี้ยเข้ามาในกลุ่มปุ๊บ PokPok ส่งไหม PokPok ผ่านตรงนี้ไหมเขาจะบอกว่าไม่ผ่านแล้วก็จบ มันเหมือนไม่ <laughs> ในความรู้สึกลูกค้าเขาจะบอกนี่ไม่สนใจลูกค้าเลยเหรอถ้าเป็นเราตอบเราจะบอกพี่ครับผมยังไม่ส่งนะผมจะรีบขยายไปลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเรายังสนใจเขาด้วยแต่ว่า partner บางท่านเนี้ยอาจจะด้วยประสบการณ์เขาหรืออาจจะด้วยความเร่งรีบในการทำงานก็จะแบบรีบๆตอบไปเราก็ต้องบอกเขาว่าพี่ใช้เวลาเพิ่มอีกนิดนึงมันจะดูน่ารักขึ้นลูกค้าจะรักเรามากขึ้นอันนี้เหมือนเราดูแลทุกๆคนในทุกๆวันนะไม่ใช่ว่าพี่ไปส่งเขาวันเดียวแล้วจบพรุ่งนี้เขายังเป็นลูกค้าเราอีกได้เพราะฉะนั้นทำให้มันดีตอนนี้ครับเราก็จะไปโพสต์ในไลน์กลุ่มใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะสั่งตรงกับ partner partner บางท่านเนี้ยโอเคการรับลูกค้าอาจจะยังไม่ไม่ไม่เก่งต่อไปเนี่ยเราก็จะมีระบบตอนนี้เริ่มนำเอามาใช้แล้วเขาคลิกเข้าไปยังอยู่ในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมจะขึ้นหน้าเว็บมาเลยแล้วเขาก็แค่ติ๊กติ๊กติ๊ก เมนูนั้นก็จะไปถึง partner เลยอันนี้ก็จะเริ่มตัดปัญหาและความผิดพลาดในการรับออเดอร์หรือในการสื่อสารด้วย แต่ว่าเรายังคงรูปแบบเดิมไว้แล้วก็แอปพลิเคชันต่อไปยังไงก็ต้องมีอยู่แต่ว่าเราก็พยายามเรียนรู้ให้คนใช้งานง่ายยังไงแล้วก็ดึงเขากลับเข้ามาในแพลตฟอร์มยังไงจริงๆตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันแต่ว่าจะเป็นของฝั่ง partner ครับต่อไปก็จะเป็นร้านอาหารด้วย partner พอได้ออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยเขาจะมีไฟล์ที่สรุปแต่ว่าเขาต้องเอาไฟล์เนี่ยแล้วตอนนี้โทรหรือบางครั้งก็ไลน์ส่วนตัวไปหาร้านอาหารตอนเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำให้ร้านอาหารรับไฟล์นี้เข้าโดยตรงได้เลย เพราะว่าบางครั้งก็จะมีคนที่ไม่ได้เป็น partner เราโทรไปบอกว่า PokPok สั่งก๋วยจั๊บห้าสิบถุงเพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องรับผ่านแอปพลิเคชันอย่างเดียว
ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ แปดสิบ โซนนะครับขยายทุกเดือนนะโดยเฉลี่ยก็ขยายประมาณเดือนละสิบโซนครับที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าโซนที่ตอบรับดีสุดเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นเส้นสุขุมวิทบางนาก็จะส่งประมาณสุขุมวิทสี่สิบแปดจนถึงประมาณสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดแยกบางนาครับตำแหน่งขายดีโซนหทัยราษฎร์โซนสุขุมวิทตอนต้นก็ขายดีครับเอกมัยทองหล่ออย่างนี้มีขาย
จริงๆขายดีเยอะครับก็ตอนนี้เอาจริงแปดสิบเส้นทางนะครับ
ครับ
สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับที่ที่รายได้ยังน่าห่วงคือรอดแต่ว่ายังน่าห่วงอันนี้ก็คือพูดตรงๆเนี่ยว่าโอเคมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเส้นทางแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเรามีอยู่แล้วไงว่าโอเคเส้นทางที่เพิ่งเปิดใหม่เป็นยังไงต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะปั้นได้
ซึ่งอันนี้เราก็จะแจ้ง partner ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยเราก็ไม่ได้จะหลอกเขาว่าเข้ามาจะได้รายได้เยอะทุกคนเราต้องบอกเลยว่าเส้นทางที่เปิดใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสนะครับว่าเอออาจจะขายไม่ดีช่วงแรกๆอาจจะรายได้น้อยเออก็ต้องยอมรับตรงจุดนี้เราช่วย support ทางด้าน marketing อยู่แล้วได้ดึงลูกค้าเข้าให้พอผ่านไปเดือนสองเดือนเขาเริ่มเป็นเส้นทางที่อยู่ได้
เมื่อก่อนน่ะเราเราเครียดเรื่องนี้มากๆเลยคือแบบเปิดมาแล้วก็ขายไม่ได้เออขาดทุนบ้างแต่พอเราเริ่มมีประสบการณ์แล้วเราก็ต้องชี้ภาพเขาเห็นเลยผมเปิดมาแปดสิบเส้นทางแล้วนะ พี่เห็นเส้นทางที่ขายดีๆใช่ไหมพี่ไปเจอเขาเองเวลารับอาหารนะพี่ถามเลยว่าเขาขายได้แบบนั้นจริงไหมมันไม่ใช่ว่าเขามาวันแรกเราก็ขายได้เลยมีพี่บางคนอยู่กับผมมาหกเดือนรายได้จริงๆอ่ะค่อนข้างดีนะเขาก็บอกว่าเขาจะไปขายก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเขาอยากได้มากกว่านั้นหลังจากที่เขาเป็นเริ่มไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ๆแม่งก็ขายดีขายดีแบบโหวันหนึ่งสามพันสี่พันเออแล้วเขาก็ไม่ไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาทำมาเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วยังไม่ดีผมก็บอกพี่จริงๆอ่ะประมาณสามเดือนมันอยู่ได้แล้วถ้าพี่ออกวันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะถ้าพี่ออกไปจากวันแรกที่พี่ได้กำไรร้อยหนึ่งวันนี้พี่ได้กำไรสักประมาณพันหนึ่งแต่ถ้าพี่ออกไปคนที่เข้ามาใหม่เขาเริ่มต้นที่พันหนึ่งอีกแค่เดือนเดียวเขาก็อยู่เป็นพันห้าสองพันเขาอยู่ได้แล้วผมเลยบอกพี่พี่จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่ออันนี้ผมชี้พี่เห็นถ้าให้พูดตรงๆนะครับก็ผมว่าใจสู้ครับ <laughs> เพราะว่ามันมีช่วงมันมีช่วงที่แย่จริงๆย้อนกลับไปเมื่อสักปลายปีกว่าๆมันมีช่วงนั้นที่ธุรกิจของเราเริ่มต้นได้ดีนะครับว่ามันเป็นกระแสในช่วงแรกเลยแล้วก็มีคนเข้ามาขายดีแต่ว่าเราสเกลไม่ได้ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่มีวิธีการหาและในช่วงแรกของเราอ่ะเราก็ไปยึดติดว่ามันต้องเป็นโมเดลของ food truck เรารู้สึกว่าออเดอร์เรามันเยอะอ่ะถ้าเอารถธรรมดามาไม่น่าจะจัดการไหวใครจะไปลงทุนล่ะอ่ะอันนั้นคือช่วงแรกด้วยไอเดียเราอาจจะยังไม่ฟิตสักเต็มที่ผมว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาจริงๆมันเหมือนต้นไม้อะครับมันมีช่วงระยะในการเติบโตของมันเราไม่รู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเรายอมแพ้ไปก่อนเราก็ไม่มาถึงตรงนี้ครับก็เลยก็ก็ต้องขอบคุณทีมจริงผมยังเชื่อว่าอุปสรรคมันยังมีอีกก็ต้องบอกเลยว่ามันต้องสู้ตลอดนะมีครับอันนั้นอันนั้นคือแผนในภาพกว้างของเราพอกรุงเทพแน่นปุ๊บอันนี้แผนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าทำจริงแล้วจะเป็นไงก็ค่อยเป็นหัวเมืองใหญ่ๆก็ค่อยกระจายไปให้นึกถึงภาพสุดท้ายอ่ะมันน่าจะเหมือนรถพุ่มพวงครับพอไปอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีโมเดลเหมือนคนกรุงเทพที่แบบขายร้านดังข้ามโซนเพราะว่าต่างจังหวัดร้านดังอาจจะไม่เยอะเท่ากรุงเทพเราก็อาจต้องพ่วงผักไปขายหรือสินค้าอะไรก็ได้ครับเราก็ต้องดูผู้บริโภคเป็นหลักแหละว่าโอเคพฤติกรรมเขาเป็นไงเขาต้องการสินค้าประเภทไหนเพราะว่าผมผมว่ามันน่าจะต้องมีความต่างบ้างอ่ะอยากให้ดูคลิปทั้งหมดเลยจะได้เห็นไอเดียและเห็นแนวคิดของเราเพราะผมมองว่าพอเรามาทำงานด้วยกันเนี่ยโอเคเราคือทีมเดียวกันจริงๆนะคำว่าทีมเดียวกันก็คือผมก็จะเจอ partner ที่แบบว่าโอเคเขาแค่รู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วก็หารายได้แล้วมันจบไงเราแค่มองว่าเราอยากให้มีใจเป็นทีมรักกันแล้วก็รักลูกค้ามากกว่านั้น อืมซึ่งผมผมคิดว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดไปหา partner เนี่ยหลายๆคนก็เข้าใจที่บางคนนะจะบอกเลยว่าโอ้ PokPok เนี่ยรักแต่ลูกค้าไม่สนใจ partner เลยผมบอกไม่จริงเพราะถ้าไม่มี partner เราก็อยู่ไม่ได้แต่ไม่มีลูกค้าเราก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นคือลูกค้าก่อนไหมลูกค้าซื้อพี่มีงานทำพี่มีงานทำพี่อยู่ได้ผมถึงอยู่ได้แล้วผมเข้าใจพี่มันมีลูกค้าที่แบบว่าเข้าใจยากเราก็จะบอกเลยโอเคนะเรื่องของบริการเนี่ยขอโทษเขาไปเถอะมันคือหน้าที่ของเราผิดไม่ผิดไม่รู้แต่ขอโทษที่ทำให้เขาไม่สบายใจเรื่องผิดไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกัน
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่อยากใช้บริการ PokPok เนี่ยก็คือจุดเด่นแล้วก็คือเราเป็น เน้นการส่งอาหารย่านดังเนี่ยไม่มีค่าส่งแล้วนึกถึงว่าถ้าเกิดว่าอยากกินอยู่บ้านอยู่ไกลอย่างเช่นอย่างผมก็ได้บ้านผมอยู่ลำลูกกาถ้าเกิดอยากกินของที่เยาวราชเนี่ยโดนค่าส่งปกติสองสามร้อยถ้าเกิดว่าสั่งผ่าน Pokpok เนี่ยเราสามารถเอาร้านที่เยาวราชไปส่งถึงหน้าบ้านโดยไม่เสียค่าส่งได้เลย
และฝากอีกนิดนึงแพลตฟอร์มก็เกิดขึ้นมาได้สักพักเลยประมาณ สอง ปีกว่าๆจะ สาม ปี ยังเรียนรู้นะ มันจะมีหลายเรื่องให้เราเรียนรู้ แล้วก็ยังพัฒนาอีกเยอะ เรารู้นะว่าธุรกิจเราเนี่ยยังมีจุดอ่อน ยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น อะไรที่เราผิดพลาดนะครับ ก็จริงๆอ่ะแจ้งเตือนเรามาได้เลย เรายินดีที่จะพัฒนาแต่ว่าขอโอกาสให้เรา ถ้าเราผิดพลาดก็ให้เรารู้ให้ให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขอโทษแล้วเราพร้อมที่จะรับผิดนะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนา